โอ้ยแล้วออกไปซื้อขนมจีบซาลาเปาให้ยัง
ไปซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว ไป
ทำอะไรกัน
หานั่งไปเอาบุญมาเผื่อหนูด้วยแหละ เห็นไหมหนูก็ได้ไปซื้อขนมจีบซาลาเปา
เกี่ยวไปไหน
ฮะ เออมันไปตายแล้ว
เกี่ยวไปไหน
มันไปตาย พามันขึ้นเมรุเรียบร้อยแล้ว
มันเข้าไปอยู่ในป่าแล้วเหรอเป็นทาซานแล้วเหรอช่วงนี้
โอ้ยพามันเข้าโกดังแล้วเก็บเข้าไปในโกดังแล้ว เอามันเก็บเข้าไปแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านคุณกระหม่อม อยู่บ้านคุณหม่อมแม่
สงสัยเหงาเนาะ สงสัยเหงาเนาะ
ก็จะมากินขนมจีบซาลาเปา
อยู่กันตั้งสองคนโทรมากวนเขาอีก
โอ้ก็กวนแล้วก็ทางนู้นกวนมาก่อนเนาะ
กวนอะไรอ่ะ
ก็ทางนู้นก็ต้องการ
กวนอะไรอ่ะ
ขนมจีบซาลาเปา
โอ้
โอ้
ไร้สาระจริงเลย
ก็นั่นแหละ ก็ตอนที่หนูเข้าไปมันลืมบอกไงขนมจีบซาลาเปาไง
โมโหโมโห
โมโหใจเย็นๆโมโหไม่ดี มามา
หนูไม่ได้อยู่บ้าน
มา
<laughs> เลยโมโหเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านไงคะ
อ๋อไม่ได้อยู่บ้าน ไกลกันไหมลูก
นอนบ้านเพื่อน
อ๋อ
ไกลมาก
ไกลเท่าไหนอ่ะ เท่าสามเกนแยบแร่ไหม
ไกลนะข้ามปากทางไป ไม่
โอ้มันก็ใกล้ๆเองลูก แสดงว่าใกล้ๆก็จากบ้าน จากสามเกนไปบ้านน้าใกล้ๆเอง
มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นมึง มันนั่งมอไซค์ลมตดมันยังไม่หายเลย
ตรงร้านไอ้บอลโลกับบ้านแม่น่ะไกลขนาดนั้นเลยเห็นไหม
นี่ บ้านย่ามันอยู่เหมือนบ้านกูนี่บ้านเพื่อนมันก็อยู่ซะนั่น สี่แยกไฟแดง
ไม่ไม่เป็นไรหรอกอยู่บ้านเพื่อนก็บอก
โฮเทลนั่นน่ะ
ไปซื้อให้เขาหน่อยถ้าเขา
แล้วมันซื้อของกินมาให้มันด้วยป่ะนั่นน่ะ
ไม่ ไม่ได้เจอรีบ
รีบเหรอ
ขี่
เบิกมึงเบิกตังค์ไปเท่าไหร่
5,000
อยู่ <laughs> ตลกละ
มันไม่ใช่ไม่รู้มันรู้สิมันต้องบอกซิว่าเบิกตังค์ไปเท่าไหร่มันก็ต้องเอาคืนไปตามยอดเกินสิ
โอ้ ก็500
500ไม่มีติดไปนวมนะเพราะว่า
500 ไปเลย
ขนมจีบ300กว่านะมึงอย่ามาเอาค่ารถมอไซค์รับจ้างยังเอาแค่20 บาทเองนะ
บอกแม่สิว่า20 บาทมาเติมน้ำมันได้ไหม
แม่พินมึงก็โอนเข้าสี่บัญชีนั่นน่ะ
20 บาทมาเติมน้ำมันไม่ได้เนาะ
โอนให้ลูกมึงดิพิน เงินน่ะ
วันนี้หมดหลาย
หมดเท่ากูไหมเนี่ยวันนี้กูหมดเยอะกว่ามึงอีกวันนี้
โอ้ หนูหมดเยอะกว่าแม่ยายน้อยนะวันนี้
อย่า กูจ่ายตั้งแต่ขึ้นรถเลย
จริงๆ จริงๆไม่ได้โกหก ตั้งแต่ นั่งรถปุ๊บ
กินเบียร์กันเหรอ
ไม่ได้กินเบียร์กินน้ำ
น้ำมีฟอง
น้ำกระป๋องสีเหลือง
อีเออน้องมึงถามว่ามึงไปไหนแม่งบอกขึ้นเมนแล้วอีเออมันนอนตื่นมันยึดเตียงมึงเมื่อกี้นี่ หิวหรือยัง
โอ้โหยุ่งอะไรเตียงเขา
ยุ่งอะไรเตียงเขา
ยังมันยังไม่ฟื้นมันยืนฟังเฉยๆสติมันยังไม่มา ส่วนแม่มึงก็เกาหัวแคกๆบอกว่าให้โอนเงินให้ลูกนี่เกาหัวเลยแม่มึงอ่ะ
วันนี้หมดหลายพอนั่งรถปุ๊บก็เติมน้ำมันปั๊บ พอนั่นปุ๊บมันก็ ไอ้นู้นอันนี้ มีแต่รายจ่ายวันนี้
หิวหรือยัง หิวหรือยัง
ไม่รู้
เอา นี่อีบีมึงถามอีเออสิแม่ถามว่าหิวหรือยังมันบอกมันไม่รู้ไม่รู้สักเรื่องวันเนี้ย ชีวิตมันยังไม่รู้เลยน่ะ
หนูเมื่อยอ่ะ
ใครยังไม่เมื่อยว่าตื่นแต่ตี 6 ก็ตั้งแต่6
ถาม
โมงเช้า
ต้องพูดภาษาเอเลี่ยนกับมัน
บี มานั่งทับมันหน่อยซิมันเมื่อย
อีเออมันจะซื้อตั๋วไปเมืองไทยน่ะ
มาอีกแล้วอีนี่ขยันเนาะ
มึงกลัวมันหรือมึงยังไงวะ เหมือนมึงจะต้อนรับเกะหรือมึงจะถีบส่งก็ยังไม่รู้มันยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยมึงกลัวมันไปแล้วน่ะ
ขยันเนาะ
มันจะไปชัยภูมิมันจะไปขายส้มตำ
จะไปเก็บดอกกระเจียวเหรอ
เออ
มันไม่รู้เรื่องหรอกมันไม่เก็ตเพราะมันไม่รู้เรื่องของภาคอีสานสักเรื่องมันนั่งเกาหัวแคกๆอยู่เนี่ย มึงถามไปเถอะดอกกระเจียวมันจะถามมึงว่ามันคืออะไร
ดอกกระเจี๊ยบเหรอ
นั่นมัน
เจี๊ยบ
<laughs> อีบี
เอ้ยบีเอ้ย
ดอกกระเจียวมันฟังเป็นดอกกระเจี๊ยบแล้ว
มึงเรียนจบโรงเรียนไหนมันเนี่ย
เอาไอ้นี่นี่ใครจะเป็นลม
วันนี้เราหลอกมันกินลมมดแดงเลย
วันนี้มันไม่เคยกินแม่เป้งมันไม่เคยกินไข่มดแดงมันปีนเสาเลยวันนี้
คิดถึงจัง แต่รำคาญนะ
เฮ้ยฟังแล้วนะคิดถึงจังแต่รำคาญนะมันควรจะฟังหรือไม่ฟังดีวะ
เอ๊ะ จะเอาประเด็นไหนเนี่ยเอาประเด็นหน้าแล้วกันคำว่าคิดถึงไอ้รำคาญนี้เก็บไว้ประเด็นหลัง
เฮ้ยเออมันชอบทักมาตอนเล่นเกมเหมือนนักพินเลย <laughs> กำลังคำมาคำเม่นอยู่
อืมเป็นความผิดของมึงนั่นน่ะสองคน
โอ้ก็ขนมจีบซาลาเปาเขาต้องการของเขา ถ้าขนม
เดี๋ยวซื้อไปผิด
ฮะ ซื้อไม่ผิด
อะไร เดี๋ยวซื้อให้ผิดหรอก รีบนะ
โอ้ยอย่าไปซื้อให้เขาผิดเลยเดี๋ยวมันจะบาปลูก เดี๋ยวนมจีบซาลาเปาบ้านก็จะ
มันซื้อผิดโย <laughs> ซื้อลูกใหญ่มันใส่ลูกเล็ก
อย่าไปนั่นเขาเลยจากบ้านหลังเล็กอะกลายเป็นว่าบ้านหลังบะเอฟเลยจะอยู่ไม่ได้ถ้าบ้านอย่างหลังใหญ่เกิน
ก็คุยกับใครเนี่ยเป็นพจมานเหรอคะ
เขาจะมา
จินตนาเก่งจินตนาการเก่งเหลือเกิน
ถามมันสิมันไม่มีที่สิงหรือไงบ้านมันน่ะมันสิงไม่ได้มันต้องไปสิงที่อื่น
ไม่มีแอร์
ร้อน
เออนั่นไงเห็นไหมแม่ก็ตอบให้แล้ว
แอร์ต้องหาสิ่ง
แม่ลูกมันรู้ใจกันมากอืม
ไง แม่ก็ตอบให้แล้วไงเพราะ
แล้วมึงจะใส่ทำไมมึงไม่ร้อนเหรอบ้านกูก็ร้อนแล้วนี่
เออ
ถอดเข้าถอดออกเสื้อน่ะ
ก็มันนี่ไง มันเย็น
กี่องศาน่ะ อยู่โน่นกี่องศา
เท่าเมื่อวานเนี่ยลูก10 องศา
บ้า0 องศาตอนเนี้ย มันดีใจมันดีใจมันเสียตังค์เยอะเหมือนแม่วันนี้มันเลยเบอร์เบอร์แล้ว
ก็แอร์มันหนาวมันร้อน
โอ้ย
เหรอ มีสติหน่อย
อืม อะไร <laughs> เขายังไม่ได้
<laughs> อะอะไร
เมื่อวานนี้นะ
อะไรนะ
จะเล่าอะไรให้ฟัง มันมาเล่าให้น้าฟังแค่อย่างดีเลยเพื่อนโอนเงินให้6,000ป่ะ
อืม
6,000เออน้าก็หลงดีใจเออเพื่อนมึงคือจะดีว่าโอนเงินให้มึงตั้ง6,000ที่ไหนได้มันบอกว่าเพื่อนโอนให้ปุ๊บมันก็ต้องไปกดให้เพื่อนคืน6,000โอ้ยจะโอนหาออกอะไรวะ กระเทินมึงก็ไปกดเอาออกไปดิ
เออ
แม่
เหยื่อมันเป็นคนใช้ง่ายไงมันก็อย่างนั้นแหละ
เออ น้าก็หลงดีใจเลยเพื่อนมันคือใจดีแต่ว่าโอนให้ตั้ง6,000อีคนอ้วนนั่นแหละคนนั้นนั่นแหละ พอมันบอกอีกคำสุดท้ายว่าไปกดคืนให้เขา6,000โอ้ยจะโอนไปโอนมาคืนทำไม
<laughs> นั่นคิกซี่เหรอ
หึ อะไร
ซื้ออะไรไปให้พี่กินมั่งอ่ะเดี๋ยว
ถามคุยกับเจ
มึงทำไมไม่ซื้ออะไรให้พี่ปอนกินมั่ง
ซื้ออะไรเขาก็ทำไก่ไปแล้ว
ทำไก่
ไอ้ขนมจีบมึงอะ300กว่าเองนะ คืนไปด้วยนะไอ้100ที่เหลือนั่นน่ะ
มันจีบแล้วอะ
น้ำจืดอะไรวะ
น้องก็ไปคืนแล้วสิ
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยไปให้เขาเสร็จแล้วใช่ไหมเขาเลิกกินเงาแล้วใช่ไหม้
โอ ย เขาจนอยู่บ้านเพื่อนแล้วจนไปขี้เพิ่งเสร็จแล้วพิงก็โทรมาตอนขี้ใครเขาจะรับล่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ขี้ออกทั่วโลกเลยงานนี้
อ้าวแม่ถ่ายเหรอ
เออ ขี่ออกทั่วโลกเลยดีแต่ไม่ออนสดตอนเนี้ย ทักทายแฟนคลับหน่อยเขาบอกว่าอยากได้ยินเสียง EBB
ช่วงนี้เจ็บคอค่ะ
นะดัดจริตช่วงนี้อะไรนะ ช่วงนี้เจ็บคอเหมือนแม่มึงเลยเนาะ
ไหล
เหมือนแม่พินมึงมากเลย เจ็บคอ2 อาทิตย์คลิปไม่มีนะแม่พินมึงอะ
อุ้ยมีลูกใหม่อีกแล้ว แต่ว่านางพูดไม่ได้แต่นางก็ติดตามเกาะเป็นแจวเลย
แม่ลูกก็คุยกัน
ใครอ่ะ
เพื่อนที่ทำงานเขาไง กิ๊กเขา
เพื่อน
มันบอกว่าเป็นลูกอะไรล่ะเขาไปไหนมันก็วิ่งเกาะแขนเขาก็สะบัดยังไงก็ไม่หลุดมันโดดขึ้นไปนั่งหน้ารถเขาก่อนเลย
เออขยันเนาะคนเราเนี่ย
อืม
ถ้าบีบีเห็นนะบีบีบอกโอ้โหนะพิน ติดต่อให้หนูหน่อยรถก็โคตรเท่ คนก็โคตรเท่
ไม่อ่ะสเปนกับพินไม่ผ่านไม่ผ่าน
อืมตายแล้วสเปคตกต่ำขนาดนั้นเลยพิน
โอ้ยผ่านหมอนี่ผ่านรถก็เท่คนก็เท่
ผ่านไปเลยจ้ะผ่านไปเลยผ่านไปป้ายหน้าเลยค่ะ
แต่ว่าบีบีต้องเรียนระบบภาษามือเยอะ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาไม่ได้ชื่อบีบี
ๆแล้วก็ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเขาชื่ออีผีเลยลูก
เขาชื่อฟ้าใส
โอ้
โอ
โอ้โห้
ย
ย
ทำไมท้องฟ้ามันขุ่นมัวขนาดนี้
ตลกวะ
ท้องฟ้าขุ่นมัวมึงอย่าชื่อเลยกูสงสารเจ้าของชื่อมากมาย
ชื่อซะโอ้โห
ใช่ไหมเออ อีฟ้าขุ่นมัวอีท้องฟ้าสลัว โอ้ยกูรับไม่ได้อีท้องฟ้าขุ่นมัวอีท้องฟ้ามืดสลัว มึงดูอีเอ๋อมันหัวเราะเยาะเย้ยมึงอย่างสะใจมากเลยนั่นน่ะ
ไหมมันตื่นแล้ว มันต้องมีสติเหรอ
เอามันเพิ่งมีสติเหรอ
ไอ้แบบเขานั่งตั้งนานแล้ว
เขามีสติตั้งแต่ตัวเองไม่พูดว่าภาษาพอตัวเองพูดภาษาเขาก็เลยสติตื่นเลย
เออเขาตื่นเพราะว่าความฟ้าใสของมึงนั่นแหละอีขุ่นมัว
พูดให้มันตื่นไง
โอ้โห กล้าตั้งเนาะกล้าตั้งชื่อเนาะ
ถามมันได้กี่โลแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ฟ้าใส แต่เมืองนอกไม่เห็นใสเลยมันมืดลงมืดลง6 โมงคือมืดแท้
เปลี่ยนชื่อและโดนแซว
เมื่อไหร่ใบประกาศไปปริญญาใบไถนามึงจะได้สักทีอะ
เอารออยู่ทุกวันเลยรถถามกูอยู่ทุกวัน
เออมันบอกว่าให้มึงเอาข้างละกิโล เวลามันจับมันหยิกจะได้เต็มไม้เต็มมือ
ตลก
มันหนีบหน้ามึงเหรอเยอะ
เออฟื้นแล้วฟื้นว่ามึงกัดนี่แหละ
ข้างกิโลพอดีแหละเป๊ะหน้ามันเลย
เออเออหยิบให้หน่อย ในช่องฟิตนะสองกระป๋อง
เนาะบีบี เอาฟ้าใสฟ้าใสข้างกิโลใช่ป่ะพอลามัน
มันก็สองชื่อพอไงซ้ายฟ้าใสขวาฟ้าขุ่นตรงกลางอินรก
ต้องกัน
เพิ่นนะลูกห้าเว่าลูกเพิ่นบ่ได้ได้นางกลุ่มกระมับลูกเพิ่นดีเลิศ
โอ้ย คือตรงกลางก็ลกไม่ได้ต้องสวรรค์ เนาะ
นี่มึงสั่งอะไรของแม่มึงไว้ได้เลยนะเพราะว่าแม่มึงจะไปเมืองไทย อีแม่พินสีตามึงนั่นน่ะ นะ
ได้เอาบ้านพร้อมที่ดิน
นี่นางดูเสื้อนงเสื้อในนางไปดูไซส์เซยนางกะจะสั่งแล้ววันนั้นนางจะกดยอแล้วด้วย อีแม่มึงอ่ะ
ซื้อไปใส่อะไร
อ้าวเขา
นางจะใส่ไปไหน
ใส่ให้ฟ้าใสไง
เออเขาจะเอาไปให้ฟ้าใสฟ้าขุ่นเขาไง วันนั้นมันนั่งซื้อแล้วมันเห็นไอ้เสื้อนงเสื้อในมันบอกเนี่ยแล้วแม่กับน้าปูเซลกับพี่ขวัญเซลไม่ใช่มันปฏิเสธนะเว้ยโอ้ยเขากำลังดูไซส์อยู่ว่าจะไซส์ขนาดไหนมันไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ซื้อนะ
ตลกอะ
แต่เห็นไหมตลกละได้เอาของใครไป
ของ
เออมันเอาของใครไปคำว่าตลกละเอ้ย เฮ้ยยืมของอีเอ๋อไปได้ไง แต่ค่าลิขสิทธิ์ยัง
ตลกว่ะ
ตลกแล้วอ่ะมันชอบพูดคำนี้ตลกอ่ะ
ตลกอะป้า
กิน ก๋วยเตี๋ยวเซเว่นยัง โอ้ยมันปิดแล้วดึกป่านนี้
เซเว่นเปิด24 ชั่วโมงมันจะปิดทำไม
มันปิดแล้ว
อะไรวะ
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่ก๋วยเตี๋ยวที่เซเว่นอ่ะเขาบอกว่าของอะไรนะอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ออกใหม่
รู้จัง
เดี๋ยวนะว่านะลงไปนี่จะไปฟาดเซเว่นไม่รู้มันอยู่ตรงไหนหรอก
เนี่ยเซเว่นเนี่ยมึงลงเครื่องบินปั๊บมึงเดินออกจากตมมึงขึ้นชั้นสองเลย
อ๋อ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะที่เขาบอกอะนะ
มีตั้งหลายที่ไหม
เพราะว่ามันบางที่มันก็ไม่มีก๋วยเตี๋ยวที่เขาลงนะ
ถ่ายให้ดูยาวๆบทความเขาคุยกันระหว่างแม่ลูกเขาเราคนนอกเราถือกล้องอย่างเดียวพอ แล้วนอกระบบ
อ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่ารู้ดีมากเลยนะคุณแม่
เฮ้ยมันชมหรือมันกัดมึงละลูกมึงนั่นน่ะพิน ดูแม่มันดีใจเหมือนร้องไห้เหมือน
ชมกันดีๆหน่อย
น้ำตาไหลเลยใช่ไหมปลื้มปิ่ม
เพิ่งจะฟื้นไข้
อ่านหนังสือไม่ออกแต่รู้ดีจริงๆนะคุณแม่
รู้สิมีกิ๊กมีก๊อกเขาพูดมา ว่าเขาบอกว่าวันนี้เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ ในอีสเวนอ่ะมันมีด้วยเหรอเขาบอกมีอยู่โลกไหนมาโอก็อยู่โลกสวีเดน ที่สวีเดนไม่มี มีแต่
เซเว่นอีเลฟเว่นอะสวีเดนมีแต่ไม่มีหรอกก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีมีแต่ขนมจีบมีแต่ขนมจีบซาลาเปา ซาลาเปาก็ยังไม่ได้กินเลย ไม่อย่างน้อยกินยัง
จะได้กินเหรอคุณพี่กินไปหมดทั้งหกก้อน นู่นน่ะ เจ้าอาวาสบ้านกูเนี่ยกินไปหมดแล้วหกก้อนกูไม่ได้
หนูซื้อมาสองกล่องหนูยังไม่ได้กินเลย
กูจะได้กินสักคำที่ไหนล่ะ
ยังไม่ได้กิน
นมจิบ
ป้าทำอะไรอ่ะ
ป้าก็นั่งนั่นแหละอยู่ในห้องทีวียังไม่ถึงเวลานางกินไงนางก็ไม่มาในครัวไง
โอ้ยกระนางกระสับนั่นแหละ
แล้วกี่โมง
เทาวานี่แหละ
กี่โมงอยู่นะ
โอ้ก็กี่โมงก็เท่ามึงนั่นแหละเวลาที่เดียวกันกับมึงหรอมั้ง
6:30เหรอ
5:30
5:30เหรอ
ฮัลโหล
มึงใส่กี่แว่นน่ะนะตามึงน่ะ
อ๋อ
นี่บอกเขาไปสิจะโอนให้เท่าไหร่เงินทองน่ะ
5:30 อืมตอนนี้เหลืออยู่แค่
มันเกิดป๊าป๊าลาเซ่วันที่24จะไปกินข้าวที่ร้านบ้านไทย
เหลือห้าตอนนี้เหลือห้าก็ต้อง
ไปด้วย
มาสิ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายไปให้ดู
เพราะว่าแม่มึงโทรสั่งแม่มึงโทรสั่งโต๊ะเรียบร้อยแล้วแม่มึงอ่ะ
บอกป้ามารับหน่อย
ไอ
บอกป้ามารับหน่อยขี่ลุยน้ำมาเลย
อายุวันก็ไปด้วยนะ
โอ้ยที่รัก
เลย
อืม
มึงจะเป็นลูกสาวหรือจะเป็นลูกสะใภ้
คิดถึงที่รักจัง
รู้สึกมึงจะเอาทั้งบททุกบทบาทเลย ดูดูอีขวัญมันหลับตาสั่งใส่มึงพอมันมีแบบติ๊งเมื่อกี้นี่กูถ่ายไม่ทัน พอมึงบอกว่าที่รักเท่านั้นแหละไอ้ขวัญมันหลับตาสั่งใส่มึงแป้งเลยเมื่อกี้นี่
อิจฉาไงไม่สวยอะก็อย่างนี้แหละขอโทษนะ
แปดอีโอง ช่างกล้า
เห็นไหม
วันนี้กูเห็นรูปแล้วที่มันนั่งกินสุกี้กับพี่มันโอ้โหอีบีอ้วนกว่าตรงนี้อีก2 เท่าตัว
โอ้ย
จิ๊บจิ๊บเนาะ
นั่นแม่เพิ่นแม่เพิ่นแม่เพิ่น
ไม่อ้วนหรอกจิ๊บจิ๊บ
ลูกทำอะไรก็ดีไปหมดแม่เพิ่น
น้อง
อืม อ้วนน่ารักน่ารักปุ้มปุ้ยน่ารักดีเนาะ
ตลกตลกอันนี้ประชด
ประชดนั้นน่ะ
คนปุ้มปุ้ยอ่ะมันน่ารักทำอะไรก็น่ารักหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแม่มึงจะเอาเงินเดือนเดือนหน้าซื้อปืนให้มึงยิงผู้ชายเอาแม่มึงบอก
ตลกแล้ว ใครจะไปกล้ายิง
สร้างสรรค์และรังสรรค์ สร้างสรรค์และรังสรรค์ผลงานทุกอย่าง
บีบีเดี๋ยวจะเล่าอะไรฟังอาราบินมันไปแมวมาแล้วนะ
เออมันไปปาร์ตี้แมวมา
อืม
อีเอ๋อไปสัมภาษณ์อีเอ๋ออีเอ๋อสัมภาษณ์แล้วด้วยพี่มึงอ่ะคุยให้มันฟังหน่อยดิปาร์ตี้แมวน้องมึงอ่ะ
อืม
เออถามมันบอกว่าสนุกไหมสนุกมันจะไปอีก
อืม เขาจะไปปาร์ตี้แมวอีกที่สต็อกโฮล์ม เขาชอบนะ แมวอ่ะ เขาบอกว่ามี
<laughs> นี่หัวเราะนี่คืออะไร
เขาบอกว่ามี เดี๋ยวนะจะไล่ให้ฟังเขาบอกเขาไล่นะฟังนะ มีแมวมีกระต่ายมีหมี แล้วก็ อะไรนะ ตัวอะไรสองตัวเนี่ยแหละที่เขาบอก โอ้โห เขาไปปาร์ตี้มา ตอนแรกนะบอกว่ามีแต่ปาร์ตี้แมวเหรอเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่มีสัตว์แหละ
เป็นสัตว์
มีสัตว์นะ
รวมเหล่าปาร์ตี้สัตว์เลี้ยง
อืม
เอาสั่งลาแฟนคลับก่อนเดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วถือกล้องหนักมาก
โอ้ยเนี่ยแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ
บีบีละ bye bye แฟนคลับเนี่ยลูก
บ๊ายบายค่ะสวัสดี <laughs> ไม่พูดอะไรอ่ะ